วันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Pia Pattaravade นะคะ วันนี้จะมาช้าหน่อย เพราะว่ามัวแต่ไปออกกำลังกายค่ะทุกคน วันนี้ Pia Pattaravade มีต้นโหระเอ้ย มีใบโหระพามาฝากนะคะ เอาต้นมาให้ดูไม่ได้เพราะว่าต้นมันอยู่ข้างล่าง ปลูกไว้ในกระถางข้างล่างค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยเด็ดยอดเอามาให้ดูนะคะ เป็นโหระพาสีดำนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกสีแดงก็ได้ ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า Dark opal นะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ <laughs> ก็กลิ่นและรสชาติก็คล้ายๆกับโหระพาฝรั่ง ที่เป็นสีเขียวเลย รสชาติเหมือนๆกัน แต่แค่จะแตกต่างตรงที่สีนะคะ เขาจะมีสีที่จะคล้ายๆสีม่วงออกเข้มๆ สวัสดีค่ะ คุณบาสพากินพาเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาโหระพาสีดำมาให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะป้าจ๋าบาสพากินพาเที่ยวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะป้าจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโหระพานะคะ โหระพา <laughs> โหระพาชนิดนี้จะเป็นบางคนก็เรียกว่าเป็นโหระพาสีดำบางคนก็เรียกว่าเป็นโหระพาสีแดง พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ของฝรั่งนะคะ สีก็จะม่วงๆออกดำเข้มๆแบบนี้เลย <laughs> ใช่ค่ะ แต่รสชาติของโหระพาฝรั่งก็จะออกคล้ายๆโหระพาผสมกับใบกะเพราประมาณนั้น หนูจะชอบเอามาใช้ผัดกะเพราได้ แต่ว่าจริงเขาก็ไม่ได้มีแต่สีนี้สีเดียวนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะมีสีเขียวก็มี ก็จะมีสีเขียว แล้วก็มีสีดำแบบนี้ สีดำออกม่วงๆเข้มๆ ก็เลยอยากเอามาให้ชม <laughs> วันนี้มาช้าค่ะพระจ๋าเพราะว่าหนูมัวแต่ไปออกกำลังกาย เพราะว่าเราต้องแบ่งเวลาออกกำลังกายบ้าง วันละ1 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้น ก็เลยออกกำลังกายก่อน แล้วก็แวะเข้ามาทักทายเพื่อนๆ วันนี้ก็เลยเอาโหระพามาฝากนะคะที่เด็ดมานี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ามันกำลังเริ่มออกดอกเนาะ สวัสดีค่ะย่า <laughs> ย่าวันตะกี้หนูเห็นย่าวันขึ้นแต่หนูกำลังออกกำลังกายอยู่ หนูก็เลยออกมาไม่ได้กำลังทำออกกำลังกายอยู่ค่ะ <laughs> ก็เลยโอ๊ยเดี๋ยวค่อยไปย้อนให้ย่าทีหลัง <laughs> ย่าวันก็สวัสดีป้าจ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะป้าจ๋าเดี๋ยวเล่าต่อนะคะ เด็ดที่เด็ดยอดออกมาเพราะว่าไม่อยากให้มันออกดอก เพราะว่าโหระพาถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันออกดอกเนาะเราก็จะต้องเด็ดยอดของเขาออก แล้วก็เขาก็จะได้มีใบให้เราได้ทานได้นานๆ เราก็จะไม่ปล่อยให้เขาออกดอกนะคะ <laughs> เมื่อเช้านี้หนูก็เลยไปเด็ดเอายอดออกมา จะเอามาทำผัดกระเพรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะย่า ขอบคุณค่ะย่าของย่านี่ปังทุกวันเลย หนูเห็นอยู่ ย่าเก่งมากๆเลย ขอแสดงความยินดีกับ ย่าวันวันด้วยนะคะ น้องหมาพาตะกุยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะย่า พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์เขาจะเรียกว่าเป็นโหระพาดำก็ได้ เรียกว่าเป็นโหระพาแดงก็ได้ บางคนก็เรียกว่าแดง แต่จริงๆหนูว่ามันน่าจะดำมากกว่า <laughs> เพราะสีแบบดำเข้มเลย ส่วนกลิ่นและรสชาติก็จะคล้ายๆกับโหระพาฝรั่งทั่วไปเลยค่ะ เพราะว่าโหระพาฝรั่งกลิ่นเขาจะอ่อนกว่าโหระพาไทยบ้านเรา จะมีความโหระพาผสมกับใบกระเพรา ประมาณนั้นค่ะสำหรับโหระพาฝรั่งนะ ในความคิดของหนู ก็คือกลิ่นเขาจะ มีความโหระพาฝรั่งเอ้ยโหระพาผสมใบกะเพรา นั้นเลย หนูก็จะมาผัดกะเพราแทน ที่นี่ไม่มีใบกะเพราขาย หนูก็จะเอาใบโหระพานี่แหละผัดแทน <laughs> แก้ขัด แก้ขัดนะคะ แต่มันไม่ใช่มีแค่สีดำนะ มันก็จะมีสีเขียวด้วย ที่เป็นใบเขียวๆ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบแหลมๆแบบนี้เหมือนกัน มีหยักเป็นฟันเลื้อย นิดๆ แล้วก็จะมีทั้งสีเขียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีออกดำๆนะคะ อันนี้ก็คือโหระพา จ้า จ้า คุณย่า คุณย่าเก่ง แล้วหนูก็แสดงความยินดีกับย่าด้วยนะ ย่าได้ 6,000 ซับแล้ว นี่ค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบแหลม มีขอบเป็นหยักเหมือนเลื้อย แบบนี้เลย แล้วก็มีทั้งสีม่วงแบบนี้ แล้วก็สีเขียวด้วย รสชาติก็จะคล้ายๆกันค่ะ พอดีหนูไม่อยากให้มันออกดอก หนูก็เลยตัดยอดออกมา <laughs> เพราะว่าถ้ามันออกดอกแล้วมันจะไม่มีใบไง หนูก็เลยตัดยอดออกมาก่อนเลย <laughs> เราต้องการกินใบเนาะ เราไม่ได้ต้องการกินดอก <laughs> ขอบคุณป้าจ๋าพาสุขนะคะ ขอบคุณย่าวันวันนะคะ น้องหมาพาตะกุย แล้วก็ขอบคุณคุณ บัสพากินพาเที่ยว เดี๋ยวของป้าจ๋าเดี๋ยวหนูจะไปย้อนให้นะคะ เมื่อเช้านี้หนูแวะไปออกกำลังกาย เนาะ น่าอร่อย กินกับขนมจีนแกล้มกับโหระพาก็อร่อย กินกับ แล้วก็ทานได้หลายอย่างเนาะ โหระพามันสามารถใช้ทานได้หลายอย่างเลย เมื่อเช้าแวะไปออกกำลังกาย1ชั่วโมง จะบอกว่าเราต้องแบ่งเวลาดูออกกำลังกายบ้าง หนูเคยเล่าให้ฟังเนาะย่าวันว่า หนูจะมีแขนที่มันแบบ มันจะปวดแขนครั้งหนึ่งเหมือนไหล่ติด พอเราบอกออกกำลังกายบ่อยๆเป็นประจำ เฮ้ยรู้สึกว่า1เดือนผ่านไปแล้วมันดีขึ้นนะ โอเคมันยังไม่หาย 100% หรอกแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้น 50% เลย การออกกำลังกายก็สำคัญนะคะ หนูจะใช้วิธีการออกกำลังกายแบบ เขาเรียกอะไรกระชับสัดส่วนประมาณนั้นเน้นสัดส่วนแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น <laughs> อ๋อใช่ค่ะใช่ๆๆใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือ แค่คิดก็หิวแล้วเนี่ยแค่คิดก็หิวแล้ว <chuckles> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราสามารถปลูกผักได้ค่ะย่าน่าสงสาร เพราะว่าหลังจากนี้ จะมีช่วงนี้จนถึงประมาณเดือน จะมีผักให้เราได้ทานจนถึงประมาณเดือนกันยา พอถึงฤดูหนาวก็ไปหมด ตายหมด ช่วงนี้ก็สังเกตว่า Pia Pattaravade ก็จะมีผักสดผลไม้สดมาให้ชม <laughs> พอถึงหน้าหนาวก็ไม่มีแล้วไม่มีโอกาสแล้ว เราก็ต้องใช้ช่วงนี้แหละมาปลูกผัก พอเรามีโอกาสแค่ประมาณ 4-5 เดือน เราก็เลยจะต้องรีบทำณตอนนี้ ย่าก็แขนยึดติดรักษามานานมากตอนนี้หายแล้วแต่ก็มีอาการเจ็บเป็นบางครั้ง เนาะหนูก็เป็นค่ะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะดีขึ้นประมาณ 50% แล้วจากที่เราแบบพยายามบริหารแขน เน้นแขนเน้นปิดบริเวณแขน ทำเป็นประจำ <laughs> ขอบคุณค่ะย่าขอบคุณมากๆเลยโอ้ เดี๋ยว หนูพูดโอ้สวัสดีค่ะน้องน้อยนาสวัสดีค่ะสวัสดีที่แวะมาทักทายพี่เปียนะคะ น้องน้อยนารู้จักไหม <laughs> สาวน้อยจะรู้จักผักหรือเปล่า อันนี้วันนี้พี่พาผักโหระพามาให้ชมนะคะเป็นโหระพาที่พี่ปลูกเอง แล้วก็ตอนนี้มันก็เริ่มโตขึ้นอย่างแบบรวดเร็วเลย กิ่งก้านยอดอะไรเงี้ยสวยงามมากเลยแล้วก็กำลังจะออกดอกเนาะพี่ก็เลยตัดยอดออกเพราะพี่ยังไม่อยากให้เขาออกดอก <laughs> ไม่รู้จัก <laughs> ก็สามารถนำไปใช้แทนผัดกะเพราได้นะ ไปใช้ผัดกะเพราได้ กินกับก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรประมาณนี้ กินกับขนมจีน ก็ไม่อยากให้เขาออกดอกก็เลยตัดดอกทิ้งนะคะ แล้วก็จะให้เขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาใช่เลย ใช่ค่ะย่า สาเหตุที่ทำให้เราแขนติดไหล่ติดนี่ก็มาจากการที่เราถือโทรศัพท์ค้างนานๆ ถูกต้องเลยค่ะย่า เพราะว่าตั้งแต่เราตั้งใจทำ YouTube มากเกินไป <laughs> นั่นแหละสาเหตุเลย ก็จะทำให้เราเป็นตรงนั้น เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม อย่าอยู่ในท่าเดียวนานๆเนาะ เราต้องเปลี่ยนท่าบ่อยๆ โอเคทุกคน วันนี้ก็มารบกวนย่าวันวันก็สวัสดีน้องน้อยนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Pia Pattaravade ก็ขอรบกวนพี่ๆเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ 10 นาทีแล้วก็ต้องขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณน้องหมาพาตะกุยหรือย่าวันวันนะคะ ขอบคุณน้อง LH LH หรือว่าน้องน้อยนา เอ้ย น้องน้อยนา น้อยนา เอ้ยพี่เรียกถูกไหมเนี่ย น้อยนา น้องน้อยนาของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณป้าจ๋าพาสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณบัสพากินพาเที่ยวด้วยที่แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน น้องน้อยนา สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันหลังมาหาพี่เปียใหม่นะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขในวันจันทร์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs>